เหตุการณ์เฉียดตายมากมายที่อธิบายไม่ได้ ที่มนุษย์มองว่ามันคือความโชคดีหรือความบังเอิญ เช่นคนที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแต่รอดมาได้ หรือเคยป่วยหนักแต่รอดตายอย่างหวุดหวิด ทั้งหมดคือความบังเอิญหรือไม่ มีคำอธิบายหนึ่งที่อยู่ในขอบเขตของสมมติฐานทางฟิสิกส์ คือพวกเขาเหล่านั้นอาจจะประสบกับความตายในไทม์ไลน์อื่น แต่จิตสำนึกของพวกเขายังคงอยู่และรอดชีวิตในโลกนี้ ในชีวิตของเราอาจตายหลายครั้ง แต่ละครั้งจิตสำนึกของเราก็จะเคลื่อนไหว สไลด์หรือกระโดด หรือเปลี่ยนไปสู่เส้นเวลาถัดไป หรือก็คือเราสามารถประสบกับความตาย แต่ยังคงมีชีวิตอยู่ในเส้นเวลาถัดไป ตามแนวคิดของ quantum immortality สติสัมปชัญญะยังคงอยู่ในสถานะอมตะ โดยการอยู่รอดผ่านจักรวาลคู่ขนานที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะที่บุคคลอาจจะประสบกับความตายในบางสาขา จิตสำนึกของพวกเขามักจะพบว่าตัวเองมีชีวิตอยู่อย่างน้อยหนึ่งสาขา และจะสามารถสัมผัสเส้นเวลาได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขาอยู่รอด ในขณะที่กิ่งก้านสาขาที่จบลงด้วยการตาย มันก็จะพังพินาศลง และจะไม่สามารถเข้าถึงจิตสำนึกของตนเองได้อีก และสิ่งนี้เองที่นำไปสู่ประสบการณ์มุมมองส่วนตัวของความเป็นอมตะ zogzag มาแล้วค่ะ เหตุการณ์เฉียดตายมากมายที่อธิบายไม่ได้ ที่มนุษย์มองว่ามันคือความโชคดีหรือความบังเอิญ เช่นคนที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแต่รอดมาได้ หรือเคยป่วยหนักแต่รอดตายอย่างหวุดหวิด ทั้งหมดคือความบังเอิญหรือไม่ มีคำอธิบายหนึ่งที่อยู่ในขอบเขตของสมมติฐานทางฟิสิกส์ คือพวกเขาเหล่านั้นอาจจะประสบกับความตายในไทม์ไลน์อื่น แต่จิตสำนึกของพวกเขายังคงอยู่และรอดชีวิตในโลกนี้ แนวคิดดังกล่าวมีชื่อว่า quantum immortality หรือความเป็นอมตะของควอนตัม แนวคิดดังกล่าวทำให้เกิดการถกเถียงเชิงปรัชญาที่น่าสนใจมากมาย และเพื่อที่จะให้เข้าใจแนวคิดนี้ จำต้องเข้าใจหลักการของกลศาสตร์ควอนตัม กลศาสตร์ควอนตัมเป็นสาขาหนึ่งของฟิสิกส์ ที่อธิบายพฤติกรรมของสสารและพลังงานในระดับจิ๋ว เผยให้เห็นขอบเขตที่อนุภาคสามารถดำรงอยู่ในหลายสถานะพร้อมๆกัน หรือที่เรียกว่าการซ้อนทับ และที่ซึ่งผลลัพธ์การวัดเป็นแบบความน่าจะเป็นมากกว่าเชิงกำหนดที่แน่นอน และในกลศาสตร์ควอนตัม อนุภาคยังแสดงลักษณะของทั้งคลื่นและอนุภาค นอกจากนั้นยังนำเสนอการมีอยู่ของโลกคู่ขนาน หรือความจริงที่หลากหลาย ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆสามารถอยู่ร่วมกันได้ในเวลาเดียวกัน ความเป็นอมตะของควอนตัมเริ่มขึ้นจากการทดลองทางความคิดในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และต่อมาก็ได้รับการคิดค้นอย่างสมบูรณ์โดยแม็กเทคมาร์กนักฟิสิกส์และนักจักรวาลวิทยา โดยเทคมาร์กเชื่อว่าในชีวิตของเราอาจตายหลายครั้ง แต่ละครั้งจิตสำนึกของเราก็จะเคลื่อนไหว สไลด์หรือกระโดด หรือเปลี่ยนไปสู่เส้นเวลาถัดไป หรือก็คือเราสามารถประสบกับความตาย แต่ยังคงมีชีวิตอยู่ในเส้นเวลาถัดไป ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ ยี่สิบ นักฟิสิกส์เชิงทฤษฎี นิลส์ บอร์และเวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก ร่วมกันบุกเบิกการตีความแบบโคเปนเฮเกน ทฤษฎีการตีความทางควอนตัม ที่นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่ให้ความเชื่อถือและใช้กันอยู่ และหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของการตีความดังกล่าว คือการทดลองทางความคิดอันโด่งดัง อย่างแมวของชโรดิงเจอร์ การตีความแบบโคเปนเฮเกน มองว่าอนุภาคต่างๆล้วนแล้วแต่แสดงคุณสมบัติของคลื่นได้ แม้คุณสมบัติทั้งสองจะแตกต่างกันมากก็ตาม คุณสมบัติของความเป็นคลื่นของอนุภาคเรียกว่าฟังก์ชันคลื่น ในขณะที่เรายังไม่สังเกตระบบนั้น ฟังก์ชันคลื่นจะอยู่ในสถานะซ้อนทับของสถานะย่อยๆทั้งหมดที่เป็นไปได้ หรือมันมีหลายสถานะซ้อนทับกันอยู่ แต่เมื่อเราเข้าไปทำการวัดหรือสังเกตระบบ จะเกิดการยุบตัวของฟังก์ชันคลื่น ระบบจะเป็นผู้เลือกสถานะทางควอนตัมที่เป็นไปได้ อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างสุ่ม นั่นก็หมายความว่าเราไม่อาจรู้ได้เลย ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าไปสังเกตดู ความเป็นจริงที่สังเกตได้นั้น เป็นความจริงที่ได้มาอย่างสุ่ม ที่มาจากหลายความจริงที่เป็นไปได้ ความประหลาดนี้เกิดขึ้นในโลกควอนตัม และการทดลองทางความคิดเรื่องแมวของชโรดิงเจอร์อันโด่งดัง ที่สมมุติให้มีแมวอยู่ในกล่องที่มียาพิษ และโอกาสที่พิษนั้นจะถูกปล่อยออกมาทำให้แมวตาย คือครึ่งต่อครึ่ง นั่นก็เท่ากับว่าแมวในกล่องจะมีความเป็นไปได้อยู่สองสถานะ คือแมวตายและรอดชีวิตในเวลาเดียวกัน สถานะของมันซ้อนทับกันอยู่ ฟังก์ชันคลื่นของแมวจะถูกยุบเหลือเพียงสถานะเดียว คือตายหรือยังมีชีวิตอยู่ สถานะใดสถานะหนึ่ง เมื่อเราเปิดกล่องออกดูเท่านั้น การทดลองทางความคิดดังกล่าวได้แสดงให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้จะเป็นความประหลาด และมันยากที่จะทำความเข้าใจ หากนำมายังโลกที่เราคุ้นเคย ในชีวิตประจำวัน เราไม่เคยสังเกตเห็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดเหล่านี้เลยแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้เกิดข้อถกเถียงมากมายว่า กระบวนการหรือการเปลี่ยนผ่านที่ทำให้เกิดการยุบตัวเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วสถานะที่ไม่ถูกเลือกอื่นๆหายไปไหน เหตุใดธรรมชาติต้องเลือกอยู่ที่สถานะดังกล่าว สิ่งใดคือตัวแปร ตัวเลือกหนึ่งของทางออกของคำอธิบาย เรื่องสถานะซ้อนทับ และการยุบตัวของฟังก์ชันคลื่นนั้น ถูกนำเสนอโดยฮิวเอเวอเรตต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในแนวคิดที่มีชื่อว่า Many World Interpretation หรือการตีความแบบหลายโลก เอเวอเรตต์ได้เสนอว่าเมื่อฟังก์ชันคลื่นได้รับการสังเกต มันไม่ได้ยุบตัวไปไหน แต่ตัวของผู้สังเกตและสถานะย่อยของฟังก์ชันคลื่นที่เป็นไปได้เหล่านั้น พวกมันจะแยกตัวออกไป อย่างเช่นสถานะของแมว เมื่อเราเข้าไปทำการสังเกต ความเป็นจริงจะแยกออกไปเป็นสองแบบทันที คือโลกที่ผู้สังเกตเห็นแมวที่ยังมีชีวิต กับอีกโลกที่ผู้สังเกตเห็นว่าแมวตายไปแล้ว หรืออาจจะพูดได้ว่า โลกที่คุ้นเคยจะถูกแยกออกไปตามสถานะที่เป็นไปได้ เมื่อเราเข้าไปทำการสังเกตมัน นักฟิสิกส์เรียกสิ่งนี้ว่า โลกคู่ขนานแบบควอนตัม การตีความตามแบบหลายโลกนี้ มันจะช่วยอธิบายเรื่องการยุบตัวของฟังก์ชันคลื่น เพราะการมองแบบโลกคู่ขนานนั้น ฟังก์ชันคลื่นมันไม่ได้ยุบตัวไปไหน มีแต่การที่ผู้สังเกตตกไปอยู่ในโลกของสถานะย่อยๆทั้งหมดที่เป็นไปได้ แต่แนวคิดเรื่องโลกคู่ขนานแบบควอนตัมนี้ อาจจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าธรรมชาตินั้นประหลาดมากขึ้น เพราะถ้าหากเราเชื่อเช่นนั้น นับตั้งแต่ที่เราเกิดมา เราก็ต้องมีการสังเกตโลกรอบตัวอยู่ตลอดเวลา นั่นมันก็อาจจะหมายความว่า เป็นไปได้ที่จะมีโลกคู่ขนานของเราอยู่เป็นอนันต์ แต่ความเป็นจริงเดียวที่เรารับรู้ได้ ก็คือความจริงของโลกที่เราอาศัยอยู่ และตอนนี้เราก็อยู่ในเส้นทางหนึ่งของโลกคู่ขนาน และแนวคิดของกลศาสตร์ควอนตัมแบบการตีความแบบหลายโลก หรือแบบ Many World Interpretation นี้เอง ที่เป็นต้นกำเนิดของทฤษฎี Quantum Immortality หรือความเป็นอมตะของควอนตัม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แม็กเทคมาร์ก นักฟิสิกส์ชื่อดังของ เอ็ม ไอ ที ได้ตีพิมพ์บทความที่เสนอการทดลองทางความคิด เพื่อพิสูจน์การตีความของกลศาสตร์ควอนตัมแบบ Many Worlds การทดสอบได้รับการกล่าวถึง และตีความกันอย่างถี่ถ้วนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การทดลองนี้มีชื่อว่าการฆ่าตัวตายด้วยควอนตัม หรือ quantum suicide สิ่งที่ต้องทำในการทดลองทางความคิดก็คือ ศีรษะของเราถูกจ่ออยู่กับปืน แต่มันไม่ใช่ปืนธรรมดา มันถูกติดตั้งเข้ากับเครื่องที่วัดการหมุนของอนุภาคควอนตัมหรือควาร์ก ทุกครั้งที่เหนี่ยวไกจะมีการวัดการหมุนของอนุภาคควอนตัม ปืนจะลั่นหรือไม่ลั่นขึ้นอยู่กับการวัด หากวัดอนุภาคควอนตัมว่าหมุนตามเข็มนาฬิกา ปืนมันก็จะลั่น แต่ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา ปืนจะยิงไม่ออก มีแค่เพียงเสียงคลิกเท่านั้น และทีนี้หากจักรวาลคู่ขนานมีจริงตามทฤษฎี ปืนจะไม่มีวันลั่น มันจะยิงไม่ออก ไม่ว่าจะเหนี่ยวไกกี่ครั้ง แม้ว่ามันจะทำงานอย่างถูกต้องและเต็มไปด้วยกระสุน นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกครั้งที่เหนี่ยวไกจักรวาลจะแยกออกเป็นสองส่วน เราจะตายในจักรวาลหนึ่ง และอีกจักรวาลหนึ่งเราก็จะรอด และจิตสำนึกของเราก็จะสิ้นสุดลงไป พร้อมกับจักรวาลที่เราตาย เราจึงมีเพียงแค่ประสบการณ์หรือการรับรู้จากจักรวาลที่ปืนยิงไม่ออกและเรารอดเท่านั้น กระบวนการนี้จะดำเนินต่อไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า จักรวาลจะแบ่งออกไปเรื่อยๆ ในทุกๆครั้งที่เหนี่ยวไก เราจะมีชีวิตอยู่อย่างนั้น เสมือนไม่มีวันตาย หรือเรากลายเป็นอมตะ ตามแนวคิดของ quantum immortality สติสัมปชัญญะยังคงอยู่ในสถานะอมตะ โดยการอยู่รอดผ่านจักรวาลคู่ขนานที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อมีคนเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คุกคามชีวิต จิตสำนึกของเราจะแยกออกเป็นหลายสาขา และในแต่ละสาขาก็จะสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ที่แตกต่างกัน ในขณะที่บุคคลอาจจะประสบกับความตายในบางสาขา จิตสำนึกของพวกเขามักจะพบว่าตัวเองมีชีวิตอยู่อย่างน้อยหนึ่งสาขา และจะสามารถสัมผัสเส้นเวลาได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขาอยู่รอด ในขณะที่กิ่งก้านสาขาที่จบลงด้วยการตาย มันก็จะพังพินาศลง และจะไม่สามารถเข้าถึงจิตสำนึกของตนเองได้อีก และสิ่งนี้เองที่นำไปสู่ประสบการณ์มุมมองส่วนตัวของความเป็นอมตะ เนื่องจากผู้สังเกตการณ์รับรู้ได้เพียงกิ่งก้านสาขาที่พวกเขาอยู่รอดเท่านั้น นั่นจึงทำให้นักฟิสิกส์บางคนที่เชื่อในทฤษฎีนี้คิดว่า การที่บุคคลรอดพ้นจากความตายอย่างหวุดหวิด หรือที่เรียกว่าประสบการณ์เฉียดตายนั้น น่าจะเป็นผลพวงจากประสบการณ์ของ quantum immortality หรือความเป็นอมตะของควอนตัม มีการตีความทางทฤษฎีที่หลากหลายในชุมชนวิทยาศาสตร์และปรัชญา บางคนมองว่ามันเป็นเพียงสมมติฐานเชิงคาดเดาที่ยังไม่ถูกพิสูจน์และยังไม่มีหลักฐานใดๆรองรับ ในขณะที่บางคนมองว่ามันเป็นการทดลองทางความคิดที่น่าสนใจที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความจริงของเส้นเวลาและธรรมชาติของจิตสำนึกที่ซับซ้อน แต่อย่างไรก็ตามแนวคิดของ quantum immortality คือแนวคิดที่ชี้ว่าจิตสำนึกของเรายังคงมีอยู่ในจักรวาลนี้ แม้ตัวเราจะตายไปในจักรวาลคู่ขนานอื่นๆแล้วก็ตาม แต่ไม่ได้กล่าวถึงความเป็นอมตะในแง่ของความเสื่อมโทรมหรือความชราแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ซอกแซกกันด้วยนะคะทุกคน